แทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วมันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกไม่ต้องไปผ่าตัดคือเรียกว่าดีได้ผลดีมากมากเลยจ้ะก็อ,อ,อาการมันก็ดีขึ้นมากอาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปก็เป็นตอกระจกมาเกือบ20ปีแล้วตาฝ้าฟางมองไม่ค่อยเห็นรับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับตาก็สว่างดีแล้วครับไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับ วันนี้นะคะเราจะได้มีโอกาสไปพูดคุยนะคะสัมภาษณ์คุณป้านะคะที่มีปัญหาดวงตาเกี่ยวกับต้อกระจกค่ะเราจะได้พูดคุยนะคะสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกที่ทานดีคอนแทกไปแล้วค่ะมีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างนะคะ,ะเดี๋ยวให้คุณแม่แนะนําชื่อแล้วก็อายุนิดนึงค่ะแม่ชื่อนางถนอมโดดสุดอายุ8 2ติดเป็น ต้อกระจกก่อนหน้าเนี่ยค่ะคุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะก่อนที่จะได้มาทานดีคอนแทกอะค่ะก็แต่ก่อนนี้มันก็คือมันเป็นถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บๆ,ๆนะคันๆเนี่ยมันมีมีอนเครืองแล้วก็ถ้าใส่ใส่แว่นมันก็มันก็ช่วยได้นิดหน่อยแต่มันมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่แต่พอมามาทานนี้ก็คือได้ผลค่ะ,ะได้ผลดีอันนี้แค่ได้สองเดือนนี่คือ แทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วก็คือมันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกมันจะคือว่าได้แสงสว่างขึ้นเยอะ,ะก็ภูมิใจที่จะไม่ต้องไปผ่าตัดคเอ,อได้ทานนี้แล้วก็คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ,ะจก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้นะคะคุณแม่บอกว่าอยากจะไปตัดแว่นนะคะใช่ไหมคะ,ะ,ะอยากจะไปตัดแว่นแต่พอไปตรวจแล้วเขาบอกว่าตัดไม่ได้แล้วมันม,มันหมด สายตาหมดสายตาท่านไม่สามารถจะตัดได้ไดมามานั่งคุยกับปรึกษาลูกๆหล,ลานหลานลูกก็บอกว่าก็าไปได้ตัวยาอันนี้มาก,ก็เอาเบอร์มาให้ก็ติดต่อทางนี้ก็คือว่าแม่ไม่ต้องไปผ่าแล้วต่อไปเนี้ยดีมากมได้ได้ดีมากๆเลยค่ะอ พอได้ทานไปนะคะ,ะคุณแม่ก็มีอาการแพ้แสงหายไปนะคะ <ไป S 1> หมอกหมอกก็จางลงค่ะตาผ้ามัวก็มองเจ่มชัดขึ้นใสขึ้นนะคะจะดีใจอะเรียกว่าคือไม่ต้องไปหาหมอนั่นแล้วคือจะคือจะใช้ตัวนี้เรื่อยๆไปค่ะวันนี้นะคะคุณแม่ก็ได้บอกว่าดีใจนะคะแล้วก็ประทับใจในสินค้าดีคอนแทคเรานะคะวันนี้คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานแล้วปลอดภัยค่ะ มั่นใจมากเลยค่ะทานแล้วได้ปลอดภัยมากคือ,คอคมันจะเกี่ยวกับว่าความดันด้วยความดันสูงนะแต่แล้วรู้สึกว่าทานมัมนก็จะจะดีขึ้นคือมันจะไม่ปวดกระบอกตาอะไรแบบเนี้ยแม่ซื้อบุญลักอายุ71ปีแม่มีอาการคันตาแสบตาเป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ซัด มีน้ำตาไหลด้วยไหมคะมีน้ำตาไหลน้ำตาหาัตาหวตานิคันมากแดงหมดยิ่งสีขยี้ยิ่งแดงยิ่งอักเสบค่ะแล้วมองเห็นเหมือนกับมีจุดดำๆแมงวีใช่ไหมคะจ้า,ะะจาเป็นอย่างนั้นแหละเหมือนมะเร็งวีแล้วคุณแม่ได้ทานดีคอนแทคไปอาการเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะคะ่ะคุณแม่มันก็อาการมันก็ดีขึ้นมาก เพราะว่าอาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ซัดขึ้นประทับใจมันอาการมันดีมากมันหายไปเลยไม่มีอาการเหมือนเดิม <Ha. S 1> แต่แม่ก็จะทานต่อไปเลยจ้า ก็คุณแม่ได้ทานดีคอนแทคแล้วก็ประทับใจนะคะการมองเห็นที่คุณแม่มีอาการตาผ้ามัวแพ้แสงน้ำตาไหลก็หายไปค่ะเราอยู่กับคุณลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตานะคะต้อกระจกค่ะมีปัญหาดวงตาเราได้ทานดีคอนแทคไปนะคะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยกันผมชื่อนเจริญสพภึกสีอายุ82ปีครับค่ะคุณพ่อคะก่อนหน้านี้มีปัญหาดวงตาอย่างไรบ้างคะก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ20ปีแล้ว ก็มี <damages> ายในดวงตาตาฝ้าฟางมองไม่ค <Ins ulin ric> ่อยเห็นข es <están> oh yes, ับรถไม่ได้ครับตอนกลางคืนก็ขับรถไม่ได้แพ้แสงมองไม่ชัดใช่ไหมคะใช่ครับหลังจากที่ค anyway ุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทกไปในหนึ่งกล่องแรกค่ะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะก็ใยมันก็หายไปนะฮะ แล้วตาฟ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับค่ะตอนนี้นะคะคุณพ่อก็ทานดีคอนแทคไปแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นมองแจ่มชัดขึ้นนะคะใหญ่ที่เป็นอยู่ก็หายไปนะคะ,ค,ะคุณพ่อหายครับหายหมดค่ะคุณพ่อประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคอย่างไรบ้างคะก็รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ,ะก็สบายดีขับรถกลางคืนก็ได้ตาก็สว่างดีแล้วครับก็ไม่มี แพ้แสงอะไรนะครับค่ะคุณพ่อมั่นใจนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคเราทานแล้วปลอดภัยค,ค่ะครับไม่มีผลข้างเคียงเลยครับค่ะ,ะคุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปแล้วนะคะรู้สึกว่ามั่นใจนะคะค่ะทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ในวันนี้นะคะก็อยากจะให้ได้ลองทานดีคอนแทคดูนะคะที่มีอาการแพ้แสงแสบคันเคืองตานะคะคน้ําตาไหลเป็นต่อนะคะหรือมีอาการนะคะเป็น วุในตาเสื่อมค่ะสามารถทานดีคอนแทคได้เลยนะคะค่ะสนใจนะคะสั่งซื้อเบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่าถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดีดีคอนแทคสุดยดผลิตภัณฑ์้ายดีอันดับหนึ่งในเอเชียโดยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซนโทฟิลและคลายท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรืองจะเข้าไปบำรุงกอรประสาทตาและสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูด,ดวงตาได้ดีขึ้นดีคอนแทคช่วยบำรุงดวงตาเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตาอาทิจอรประสาทตาหลุดลอกตอหิน้อกระจกจอรประสาทตาเสื่อมจอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวานสายตาพร่ามัว สายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงตาบอดสีตาล้าจากการทำงานหนักผู้ที่ใส่คอนแทคเลนเป็นเวลานานตาแห้งหุ้นในลูกตาเสื่อมเยื่อบุตาอักเสบดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็นช่วยป้องกันจอตาเสื่อมลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจกช่วยรักษาการรับสีของตาดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค